บ่นคำๆก่อนกลับ ตอนบ่ายไปกินข้าวตรงแยกเสือป่า ไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ แล้วก็เดินดูเคสมือถือกับพวกอุปกรณ์ accessory พวก iPhone เล่น ก็นะ ตรงเสือป่าตรงที่เขาขายมือถือเยอะๆ ไอ้ที่มันกรอบมือถือเนี่ยมันก็มีตรงข้างในหัวมุมมันมีร้านกาแฟนะ พอดีหิวน้ำก็เลยมาลองกินดู Coffee Arte เนี่ย ลองกินดูวันนี้รสชาติดี มาเอาเอสเปรสโซ่เข้ม ก็ก็เข้มดี ก็ชอบแพ็กเกจสวยอ่ะ จะมีแพ็คคงแพ็กเกจด้วย อารมณ์กาแฟให้ความเข้มของเอสเปรสโซ่ โอ้ปลุกให้ตื่น แล้วก็มีมีรูปแบบ ราคาก็เอสเปรสโซ่เย็นนี่ก็สี่สิบบาท กาแฟร้อนสามสิบห้า กาแฟเย็นสี่สิบ ปั่นห้าสิบมันก็นะ แพงไหม ก็พอๆกับราคาห้างอ่ะ แต่นี่มันราคาข้างถนน แต่ว่าเรื่องของแพคเกจจิ้งกับคุณภาพของกาแฟก็ ก็ใช้ได้นะ ก็คุ้มดีที่จะกิน อยู่ตรง ตรง ตรงแยกเสือป่า ตรงที่เขาขายโซนมือถือเยอะๆ ไอ้ตึกที่เขาขายกรอบมือถือกับพวก accessory iPhone เยอะๆ มันจะอยู่ริมๆตรงทางเดินเลย พอแบบว่าทางทะลุที่ออกมาตรงที่เขากินข้าวกันอ่ะ ด้านข้างอ่ะ ด้านข้าง เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เนี่ย ถ้าเจอ เจอป้ายมันจะมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่เนี่ย เนี่ย Coffee Arte เนี่ย ถ้า ถ้าใครผ่านไปว่างๆก็ลองไปกินดู อร่อยดี วันนี้ก็ไม่รู้จะบ่นอะไร บ่นแค่นี้ก่อน